เราอยู่กับความสุขเราคิดถึงเรื่องดีคิดถึงเรื่องบุญใจมันก็เป็นสุขปกติฮะ
ทุก
แต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่อย่างนั้นไม่ได้มันจะคิดถึงแต่เรื่องปัญหาเรื่อง
เอออย่าไปติดวัตถุให้มากก็แล้วกัน
หนี้สินเรื่องความทุกข์เนี่ยอืม
อืม บางคนเล่นทั้งวันทั้งคืนน่ะ
ครับ
ไม่มีประโยชน์อะไรนะ มีโรคนะระวังโรคกันแล้วกัน
โลก
โรคทางตาโรคทางความคิดโรคอะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะ
อืม
เดี๋ยวโรคซึมเศร้าก็จะรับประทานอีกนะ
มันเกิดจากอะไรครับหลวงตาที่หลวงตาพิจารณา
ทำทำเอง เพื่อจะทำเองไม่ติดเองไง
ครับ
ไม่ไม่ได้ดังใจกูก็ซึมแล้วล่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ขอพ่อแม่ไม่ได้กูก็ซึมแล้วนะ แกล้งซึมพูดถึง
อ๋อ
เรียนไม่ทันเขาก็แกล้งซึมไปซึมไปซึมมาเลยซึมจริงๆเลย
จากซึมเล่น
เลยไปกินยาแก้ซึมเข้าไปนะ
ๆอ๋อ
ทำเองนะมนุษย์เนี่ย
ครับ
ต้องเป็นผู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
อืม
แล้วค่อยรู้ทีหลัง ไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ เอาเบิกบานกัน
ครับ
จิตเบิกบานแล้วจิตจะได้รู้
ครับ
แล้วจิตจะได้ตื่นทีหลังไง
จะได้ตื่นอ่า
เออ ตื่นเถิดชาวไทยอ่ะนะ
ครับ
อย่ามัวหลับไหล
ตื่นมาด้วยความเบิกบาน
ใช่
งั้นตื่นมาทุกเช้าด้วยความทุกข์ก็
โอ้โห
โหลำบากนะฮะ
ลำบากแล้ว
ไม่อยากจะตื่นเลยบางคนแบบว่าพอตื่นมาปุ๊บมีแต่ปัญหารออยู่ข้างหน้าไปหมดอย่างเงี้ย
โอ้โห ไม่ตื่นก็ไม่ได้
จำเป็นต้องตื่นนะฮะอยากจะหลับต่อก็ไม่ได้อีกฮะ
ไม่ได้จ้ะ
จริงๆแล้วปัญหาเราต้องแก้ไขเราต้องหนีฮะ
ปัญหามันอยู่ที่เรา หามาเองนะ
ฮะ
ปัญหามันมาจากตัณหาไงทุก
ปัญหา
ที่เขาว่านั่นนะ
ครับ
ที่ครูบาอาจารย์ท่านว่านะ ปัญหามาจากตัณหาตัณหามาจากตาหันอะไรประมาณนั้นนะ
ตาหันไปเห็น
ใช่หันไปหันมา
ฮะ อ๋อ ที่ว่ากรรมมาทางตาหูจมูก
ใช่
แล้วก็ใจ
สวดมนต์นะอย่าไปขี้เกียจเลย
ฮะ
ยังตุหนุ่มๆเนี่ย น่าสนใจแล้วพูดถึงในศาสตร์หลวงพ่อนะสนใจมากละ เพราะไม่มีใครไม่แก่หรอกนะ
ครับ
แก่แก่ทุกคนนะ แก่แล้วมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์เอง
เพราะยังไงก็ต้องแก่
แก่นะ
ครับ
ถ้าแก่มีประโยชน์นะมันมันก็มีประโยชน์นะลูก โดยฝึกฝึกเพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคตนะ
อื
ถ้างั้นหลวงตาคงไม่ไปฝึกมาจากหลวงปู่หรอกนะ
ม ครับ
เพราะท่านบอกเองก็ฝึกไว้มันมีประโยชน์ในอนาคตนู้นน่ะ
ครับ
มันไม่ใช่มีประโยชน์ในชาติเดียวนะท่านบอก มันมีประโยชน์ข้ามภพชาตินะ
ครับ
เนี่ยทนเอาหน่อยกัน ชาติเดียวทนเอาหน่อยชาติเดียวเนี่ย ทนทนเอาหน่อย
เนาะ
ผมที่ฟังอยู่เนี่ยทนทนก็แล้วกัน
อืม
ท่านอาจจะเป็นใหญ่ในอนาคตได้ จะตามใครก็จะได้ตามทัน ไม่ใช่ว่าตามเขาเหมือนกันนะไปวัดด้วยกันนะ แต่เลยวัดไปเล่นไฮโลนอกวัดนะ
มาวัดเนี่ยแต่ไปหลังวัด
ใช่ ลวดไปหลังวัด